วันนี้ค่ะเล็กมาแนะนำคอนแทคเลนส์สวยๆ ที่เหมาะกับสาวเอเชีย ก่อนไปรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ 1. สีน้ำตาลขอบดำทำให้ดวงตาดูกลมโตยิ่งขึ้นค่ะ 2. สีน้ำตาลอมเทาใส่แล้วตาโตดูน่ารักแบบสาวญี่ปุ่น 3. คอนแทคเลนส์สีเทาทำให้ดวงตาดูมีเสน่ห์น่าค้นหา 4. คอนแทคเลนส์สีน้ำตาลอ่อนขอบเข้มทำให้ดวงตาดูโต 5. สีน้ำตาลอ่อนนัวๆเสริมลุคให้ดูน่ารัก 6 ถ้าอยากได้ลุคสายฝอก็ต้องคอนแทคเลนส์สีฟ้ากันไปเลยนะคะ 7. คอนแทคเลนส์สีเทาอมฟ้าที่ทำให้ดวงตาดูเฉี่ยว 8 อยากจะเป็นสาวหวานต้องเลือกเป็นสีน้ำตาลอ่อน จะดูอ่อนหวานและเหมือนตาจริงมาก 9. เกาหลีเกาใจต้องยกให้สีน้ำตาลทองขอบเข้มใส่แล้วดวงตาสวยเป็นประกายมาก 10 แนะนำให้เลือกรุ่นที่มีขนาดเท่าตาจริง และเลือกที่เป็นสีนวลๆเข้าไว้เพื่อความเป็นธรรมชาติค่ะ ควรจะเลือกแบรนด์คอนแทคเลนส์ที่ใส่ได้มาตรฐาน อย่าใส่นอนและไม่ควรจะใส่ทุกวัน เพื่อนๆล่ะคะชอบคอนแทคเลนส์สีไหนกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ